อายุงานไม่ถึงปี
ใช่
อ๋อ
เมื่อกี้เมื่อไอ้นั่นบอกสองปีสองปี
นี่แหละคนใหม่เนี่ยคนใหม่ได้ตลอดเลย
คนที่ได้รางวัลนะคะกาต้มน้ำนะคะสิบสี่ค่ะ
บอกว่าแกอายุงานไม่ถึงยี่สิบปีแต่สองใบ
หกแปดหนึ่งศูนย์สอง คนที่สองค่ะหาลินกาชาติค่ะ
เดี๋ยวเขียนเงื่อนไขเลยเงื่อนไข ใช่ใช่ใช่
ที่ย้ายมาจากศึกษาค่ะ
อายุงานไม่ถึงหนึ่งปีเอาชื่อออก
ไม่พี่แบงค์หนูลงยี่สิบแล้วขอสักสิบห้า
ต่อไปนะคะพัดลมฮาตาลิสิบแปดนิ้วหนึ่งรางวัลค่ะ
เออเนี่ย
เหมารถขนส่งเลยเหรอเจ๊ หนึ่งรางวัล
มาผ้าสีตัวเมื่อกี้ไง
แก้วเด็ก
หกรางวัล
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไปของานกาชาติ
โอ้โหงานกาชาติ ไปไปฉันไม่ได้ปากกากับตุ๊กตา
คนที่ได้รางวัลนะคะพัดลมนะ
ไป มาม่า
สิบห้า
ไม่ได้ไป
ห้าหกห้าศูนย์หกกรองแก้วทองหล่อค่ะ
ไม่ได้มาม่าเป็นแฟ้ม
ต่อไปเป็นรางวัล ต่อไปเป็นรางวัลไมโครเวฟอิเล็กทรอลักซ์หนึ่งรางวัลค่ะ ไม่มีนี่ไม่มีชื่อมึงแล้วไม่มีชื่อมึงแล้วไม่ต้องมาโอ้โหอาหารเจ๊ ไม่มีชื่อมึงแล้วมึงได้หม้อไปแล้ว ไม่ต้องโอ้โหอาหาร รางวัลไมโครเวฟนะคะคนที่ได้รางวัลนะคะสิบห้าหกเจ็ดศูนย์ห้าหก
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะจับอะไรก็มีแต่หนึ่งห้าเนี่ย
นุจิรารัตน์ปทุยาวัฒน์ค่ะ
เออ
ต่อไปนะคะ
ไม่หนึ่งห้า
เป็นพัดลมสิบสองนิ้วหกรางวัล
ย้ายที่นั่งเลยนะ
หกรางวัลค่ะ
ค่ะ เจ๊ให้หนูหนูจะเป็นหนึ่งในหกไหม
เอ้าเอาผ้าขนหนูไม่เอา
ถ้าของหนูหนูเป็นหกรางวัล หนูรอผ้าขนหนูยังมีอีกหกรางวัลผ้าขนหนูหนูจำได้
ใครเอามาวะ วันนั้นมันมีใครเอาอยู่
มีลูกค้าเอามาให้
ของของผมเอามาใช่ไหมที่ถูกเชือก
อันอันเมื่อกี้ที่ขายของหนู
ใช่เพราะว่าของสันทองเขาบอกเราว่าปีนี้ไม่ต้องเอาเอาของของ
ไม่หก
นี่ดูเขาบอกกันเอง
พัดลมสิบสองนิ้วคนแรกนะคะยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ
สี่สองหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหก ชะโอดเสือโคร่ง
อ้าวอ้าว
พัดลมสิบสองนิ้ว
อายุอายุงานเยอะๆก็มีกำลังใจเนี่ยให้ชะโอดขึ้นมาเนี่ย
สิบ สี่สี่หนึ่งห้าแปดธีรเชษฐ์แสนสามารถ
นี่ขนส่งอยู่ตอนนี้เนี่ยได้ไปหกแล้วอะ
ยี่สิบ
ยี่สิบแล้ว
หกหกศูนย์สี่สามสิบคนลาวค่ะ
ขนส่งได้เยอะเนาะ
สิบเก้า
การบุรี
สิบเก้าหกห้าสามสามแปดศักดิ์คำประเสริฐคนลาวค่ะ
นี่ปีหน้าชงเยอะปีนี้
สิบสอง สิบสองห้าเก้าหนึ่งห้าสามแดงคนลาวค่ะ สิบห้าหกแปดหนึ่งหนึ่งหกวิสรุตละมูลค่ะ เจ๊
ไหนชื่อ
ต่อไปนะคะรางวัลหม้ออเนกประสงค์นะคะหนึ่งรางวัลค่ะ
ข้างยังไม่มีเลย แล้วเหมือนแค่เป็นคน ทำไม แสดงว่าคบกันแล้วไม่เจริญแล้ว
ตอบดิเหงาแล้ว
ไม่เหงา
คนที่ได้รางวัลนะคะ ศูนย์เจ็ดหกศูนย์สามเจ็ดเก้า มิ่งมงคลวงชาชมค่ะ ต่อไปเป็นรางวัลหม้ออเนกประสงค์เหมือนกันค่ะหนึ่งรางวัลค่ะ
เขียนจนปากกาหมึกจะหมดแล้วเนี่ย
มันเปิดออกมาเปิดออกมาแล้วมันแห้งหรือเปล่าเป่าลมมันเป่า
มันยังหมดอยู่นะ
ลมมันเป่าแห้ง สีไม่มงคลหรือเปล่าเจ๊ สีไม่ถูกโฉลกหรือเปล่า
ใส่
ต่อไปนะคะ
ไม่ไม่ดูสีแดงมาก่อน
คนที่ได้รางวัลนะคะ สิบสอง สี่เก้าห้าหกสอง ดวงดีจุนหอมค่ะ ต่อไปนะคะ รางวัลเตาย่างอเนกประสงค์หนึ่งรางวัลค่ะ
เอาย่างเยอะนะ
จริงๆมันเป็นคำว่าเตาย่างได้จริงๆต้องเลยต้องไป
มีแต่คุยแต่ลงไม่ดี ถามว่าดวงดีจริง
หม้อเนี่ยผสมกับเตาย่างอธิบายให้ตาก่อน
หม้อลมร้อนเยอะนะ
คนที่ได้รางวัลนะคะ ยี่สิบสอง ห้าสามสี่สามหนึ่ง คณิษฐาพางามค่ะ ไม่เจน
ไม่เจนอ่ะ
เดี๋ยวรอรางวัลต่อไปนะคะ รางวัลหม้ออเนกประสงค์
แป๊บนึงนะ
หนึ่งรางวัลค่ะ หนึ่งรางวัล ขอหนูเดาอะไร
ได้
คนที่ได้รางวัลนะจ๊ะ สิบสี่ หกแปดศูนย์ห้าหนึ่งสุรชัยถาวรค่ะ
กระดกขึ้นมาให้แล้ว
จดไม่ทัน
คิดก่อนว่าอะไรรางวัลอะไรจะได้
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
รู้ว่าตั้งใจแค่ไหน
ต่อไปนะคะ รางวัลหม้อต้มอเนกประสงค์อีกหนึ่งรางวัลค่ะ
ยี่สิบเอ็ดค่ะอันยี่สิบเอ็ดค่ะกระดกขึ้นมาให้แล้ว
แปะนะ
สุรชัยถาวร
อ๋อ
จดไม่ทันเนี่ยตั้งบอกแล้วจดไม่ทัน
หม้อต้มอเนกประสงค์นะคะ